แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมนะเพราะว่านี่โรงพยาบาลทบนะ
ค่ะ
อันเนี้ยต้องติดตามนะฮะ
ค่ะ
เนื่องจากวันนี้ท่านนายกเองเนี่ย มีการไปมอบรางวัลปราบทุจริตด้วย
ค่ะ
นะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโปร่งใสอะความโปร่งใสนะ เป็นการมอบโล่เกียรติยศประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานรัฐนะ ITA Award นะวันนี้ท่านนายกเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้มาก แล้วก็พูดในงานเลยนะฮะว่า อำนาจฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตรวจสอบเนี่ยท่านนายกพยายามที่จะ ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ การแก้ปัญหาทุจริตเป็นปัญหาสำคัญมากเรียกว่าเป็นวาระแห่งชาติด้วย ขอให้ผู้เกี่ยวข้อง กับการตรวจสอบการจัดการเรื่องนี้เด็ดขาดเลย
อื
นะพูดต่อหน้าปปช.เลยนะ
ม ค่ะ
แล้วก็บอกว่ารัฐบาลพร้อมร่วมมือนะ แล้วก็อยากให้หน่วยงานรัฐเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆเพื่อประเทศ เพื่อสถาบันอันเป็นที่รักเพื่อประชาชน และจะทำให้ดีที่สุดตราบใดที่ยังอยู่ในหน้าที่ตรงนี้ บางช่วงท่านนายกบอกด้วยว่าการที่ผมเป็นนายกอาจดูยาวนาน แต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับผมนิดนึงด้วย ผมอยากทำทุกอย่างด้วยเจตนาบริสุทธิ์แล้วก็ฝากเรื่องการปราบทุจริตเนี่ยเรื่องความโปร่งใสเนี่ยกับทางปปช.ด้วยนะ ให้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่มีประสิทธิภาพ
ค่ะ
และวันนี้ก็มอบรางวัลให้กับหน่วยงานรัฐนะที่ได้คะแนนในการประเมินเนี่ยนะ นี่แต่ละหน่วยงานนะเยอะเลยวันนี้นะ นี่แสดงว่าให้ความสำคัญกับเรื่องการ ให้หน่วยงานรัฐมีความโปร่งใสนะเดี๋ยวท่านนายกตามดูเรื่องนี้ด้วยนะ <laughs> แล้วหลังจากนั้นที่ตึกไทยคู่ฟ้าฮะ นะท่านนายกเนี่ยมอบเสร็จเดินทางกลับออกจากทำเนียบรัฐบาลปรากฏว่า ในระหว่างออกมามีเซอร์ไพรส์นะนี่มองมาแล้วนะมองมาแล้วนะเมื่อกี้นะ
ค่ะ <laughs>
เล็งแล้ว นะฮะ
ค่ะ
ขับรถขบวนผ่านด้านหน้าสนามนะสนามหญ้า แล้วก็รถกระจกนะฮะ โบกมือทักทายส่ง I love you คือวนนะวนมารอบนึงนะ
เหรอ
นี่
โอ้โฮ
นายกไปไหนคะกลับเร็วจังเลยไปไหนคะ
ออกไปแล้ว กลับเร็ว
เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะคือยกมือ
เออ
I love you ให้ใคร ให้กับหน่วยงานรัฐที่มารับรางวัลด้วยเขายืนอยู่กับสื่อ
อ๋อ อ๋อ ตรงนั้นมันห้องนักข่าวด้วยไง
นี่
ไปไหนคะกลับเร็วจังเลยไปไหนคะนายกคะ
<laughs> นักข่าวไม่ต้องวิ่งตามนะ นายกลดกระจกเองนะ
แสดงว่าอารมณ์ดีเพราะว่ายิ้ม นักข่าวบอกว่ายิ้มด้วย
เออ ค่ะ
นะแต่ว่าไม่สัมภาษณ์เรื่องการเมืองยาวๆเนี่ยมานานแล้วเนี่ยมองเล็งไปก่อนนะ
เออ เอ้ย แต่กลับเร็วนะวันนี้นะ
แล้ว วนมา นะ
กลับเร็ว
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 เพราะฉะนั้น ไม่รู้ว่ามีอะไรที่ดลใจหรือเปล่า
ค่ะ
นะแล้วก็วันนี้มีประชุมบอร์ด BOI ด้วยประชุมบอร์ด BOI เนี่ยนายกก็เป็นประธานนะฮะแล้ววันนี้ก็มีการขับเคลื่อน นะเพื่อส่งเสริมการลงทุนนะฮะซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยก็จะเป็นทางโฆษกแถลง แต่ว่านายกรัฐมนตรีในการประชุมเนี่ยมีรายงานว่าก็กำชับนะฮะ
อืม
เรื่องของการลงทุนของภาคเอกชนเนี่ยคือเรื่องสำคัญ นะฮะที่จะขับเคลื่อนประเทศในระยะถัดไปนะฮะ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเรื่องการเมืองเนี่ย ข่าวที่ว่าท่านนายกจะไปต่อหรือเปล่าในทางการเมืองนะคือดูจากการทำงานแล้วเนี่ย ท่านยังไม่บอกว่าท่านจะไปต่อ
ค่ะ
แต่ ผลที่ออกมาในช่วงหลังๆเนี่ยยานยนต์ไฟฟ้า
อา
การขับเคลื่อนเห็นไหมที่บอกว่าโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย ทำ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยกับช่วงเวลากว่า10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเร็วกว่าเยอะโครงการโน่นนี่นั่นเกิดนะ
ค่ะ
คือนานๆไปเนี่ยถ้าทำแบบนี้บ่อยๆนะ คนเนี่ยจะรู้สึกว่า เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
เออต้องทำต่อเนื่องอะ
ไม่ใช่ตัวเองเนี่ยมาบอกว่าอยากอยู่แต่จะกลายเป็นคนเนี่ยเห็นว่าแล้วรู้สึกว่าอย่าเพิ่งไป
ค่ะ อืม
จะเริ่มอารมณ์นี้เกิดขึ้นเรื่อยๆไปดูที่วัด วชิรธรรมสาธิตเมื่อวาน
ค่ะ
กองเชียร์ไปเยอะมากนะงานกฐินนะ
อ๋อ
แต่กองเชียร์เนี่ยไปยืนให้กำลังใจนายกสู้ๆให้กำลังใจเพียบเลย
ค่ะ
นะแล้วเขาไปขอถ่ายรูปเขาไปกอดนะ คือคนเนี่ยเริ่มจะรู้สึกว่า ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่ แล้วไอ้สิ่งที่ทำไว้เนี่ยมันมีอะไรเป็นหลักประกันว่ามันจะเดินต่อ มันจะไม่วนการเมืองกลับไปตีกันอีกเหรอนักการเมืองนะ
กลัวขาดช่วงด้วยไง
นี่บรรยากาศวันเมื่อวานนะที่คนเนี่ยไปให้กำลังใจเยอะมาก
ค่ะ
นะ หลังจากที่นายกไม่ค่อยพูดเรื่องการเมือง เดินหน้าทำงานแล้วก็ขับเคลื่อนงานออกมาให้มันเกิดผลเป็นรูปธรรมเป็นรูปธรรมเป็นรูปธรรม
ค่ะ
คือถ้าทำหลายๆเรื่องที่มันยังเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้แล้วก็ให้มันคลี่คลายไปเนี่ย นับวันคนเนี่ยจะเกิดความรู้สึกเอง
อืม
ใช่ไหมเฮ้ยแล้วมันจะเดินต่อไหมเนี่ยถ้าลุงแกไม่อยู่อะ
ใช่เรากลัวขาดช่วงไง
แล้วใครจะมาแก้ปัญหาเวลาที่ร้องเรียนไปแล้ว ชะลอไว้ก่อนเรื่องนี้ตรวจสอบก่อนฟังประชาชนก่อนแก้ไขอย่างเงี้ย
ค่ะ
คนจะเริ่มรู้สึกนะ ส่วนจะไปพรรคไหนทีนี้ถ้าไปต่อ พลังประชารัฐ
อืม
นะหรือรวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ